สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มทีมนะครับ วันนี้ก็ยังคงพามาดูทีมงานของบุญรอดครับ เจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดัมบุญรอดเช่นเคย แต่วันนี้เปลี่ยนสถานที่ขุดแล้วนะ ไม่ลอกนาครับ มาขุดบ่อ ดูเอาครับ ความหวังดีของบุญรอด อยากจะตากนาแห่งนี้ให้มันแห้ง แต่ผลสุดท้ายมันไม่แห้งดิ มันเกิดพายุถล่มขึ้นมาครับ เมื่อ 3-4 วันที่แล้ว วันนี้ก็เลยมาทำการขุดบ่อตรงนี้ครับดูดิ เละไปหมด นี่ฮะ บ่อลูกนี้ก็อยู่ประมาณ2งานได้ 2งานครับ 2งานเศษๆดูดิ หน้าดินนี่เปียกหมด แต่ข้างล่างนี่ดีนะ ยังแห้งอยู่ แต่เป็นดินดานร่วน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะวิ่งได้ไหม แต่ผมคงจะเอาแค่ครึ่งหนึ่งก่อน เพราะว่าครึ่งทางนี้ที่น้ำขังนี่ เสียเต้ยลองกดดูแล้ว มันน่ะลงไปแค่เมตรเดียวก็เจอดินแข็งแล้ว เมตรเศษๆครับเนี่ยเห็นไหม เจอดินแข็งแล้ว แต่ข้างหน้านี่มันอมน้ำอยู่ เนื่องจากฝนตก น้ำมันก็เลยขังไว้ ก็เลยตัดสินใจว่าเอาครึ่งแถบนี้ก่อน นี่ครึ่งแถบทางด้านขวานี่ก่อน เพราะว่ามันเปียกไม่มาก พอหมาดๆพอรถไถดันได้ ไอ้ครึ่งแถบนี้อย่าปล่อยทิ้งไว้ก่อน เนี่ยครึ่งแถบนี้ครับ อ่ะบรรดาหกล้อดำก็จอดรอกันอยู่ ใครคิวแรกเนี่ย หัวหน้าเบิร์ดหัวหน้าเบิร์ดอย่าดู อย่าดูว่าจะวิ่งได้ไหมออกได้ไหม อุตส่าห์มาไถมาแต่งทางไว้ต้องนาน แต่ผลสุดท้ายฟ้าไม่เข้าข้าง อ่ะ เต็มแล้ว ลองดูหัวหน้าเบิร์ดออกตัวได้ไหม จมไหม โอ้โห มันก็จะลื่นๆหน่อย แต่ยังว่าแหละ ฝนตกอย่างหนึ่งมันก็ดีอย่างหนึ่งครับ คือเรามีดินโพลน ดินโพลนไว้สำหรับ โอ้โห โอ้โห ดูนะดูนะไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไอ้ตรงนั้นเป็นรอยที่ผมถ่ายไว้นะเดชะบุญครับ มันมีดินโพลนหรือว่าจอมปลวกของเราไว้หน่อยๆหนึ่ง ไว้โพลหนึ่ง เสียเต้ยก็เลยทำลายเอามาปูไว้ครับ ปูเนี่ย ปูรองรถให้เข้ามาครับ กะจะเอาครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ไอ้ครึ่งแถบเนี้ยไว้ก่อน ขยับไปไหนอ่ะ ฮะ เนี่ยพอรู้ว่าข้างล่างแข็งโป๊กเดินไปทั่วเลย <laughs> เจ้าก้านยาว หกล้อก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ คิวต่อไปคิวบักต่อซูโม่ครับบักต่อซูโม่ เสียเต้ยจะตัดครึ่งหนึ่งครับบ่อลูกนี้มี2ระดับนะครับ ระดับที่ผมเอาก่อนนี่คือจะลึกหน่อย ระดับที่ผมยังไม่เอานี่คือ จะ ความลึกจะต่ำขึ้นมาหน่อยครับไม่ลึกเหมือนฝั่งนู้นครับนี่ เสียเต้ยเดินมาเอาตรงนี้แหละ ถอยมาครับถอยมา ดูฮะหน้าดินนี่ยังเปียกอยู่เลยแต่อาศัยว่ามีดินโพนนะ ถ้าไม่มีดินโพนนี่งานนี้ ยากแน่นอน เนี่ยข้างล่างนี่ เจอดินแข็งแล้วครับแค่ประมาณ1.20 เมตรที่เปียก หัวหน้าแม็กก็มาแล้วครับมาเริ่มแต่งทางให้แล้ว ทีแรกแค่ไถไว้เฉยยังไม่ได้ปรับ นี่จะไถให้มันปรับก่อน ปรับให้เรียบก่อนนะนี่ฮะข้างล่างครับดินแห้งด้วยนะเป็นดินดานร่วนด้วยฮะสวยด้วยแต่เสียงอย่างเดียวข้างหน้ามันเปียกไปหน่อย โอ้โห ดานสีดำครับไม่ใช่ดานสีขาว หนักนะเนี่ย ดินอมน้ำเข้าไปครับหนักเลย ดูดิ ดานออกดำออกสีน้ำตาลครับ ผสมกันไป มันก็พอดันได้อยู่อ้าวบักต่อไปได้คันอื่นก็ไปได้ครับดูไปไหวไหม ไปไหวไหมบักต่อโอ้โหควันไล่ดำเลยฮะ อึบอึบ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตรงนั้นรู้สึกว่าจะมีปัญหาแล้วนะเริ่มมีปัญหาแล้วตรงนั้นน่ะโอ้โหควันน้องนัท <laughs> น้องนัทหายไปในควันเลยโอ้โหควันระดำปีเลย เรามาดูคันต่อไปครับหัวหน้าวายครับเป็นคันที่3คันแรกใครลองไปผ่านก็ผ่านไปแต่ผมว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ย เจอจุดบอดแล้วแต่ไม่มีปัญหาแล้วครับรอให้ ติดตรงไหนเดี๋ยวเจ้าก้านยาวจะเดินไปทีเดียวไปทำทางเลยทีเดียวฮะ นี่ ลงลึกไปเลยครับ ผสมกันไปเลย บ่อลูกนี้เขาเอาไม่ลึก อยู่ประมาณ3 เมตร 3 เมตรเศษๆครับก็เลยที่เกียจตักหน้าดินแบ่งเป็นทีละชั้นเอาผสมอย่างนี้ไปเลยฮะ อ้าวผ่านไปแล้วเมื่อกี้คันหนึ่งมัวแต่คุยธุระ เลยไม่รู้ว่าโอ้สงสัยคงจะไปได้อยู่หรอกครับเอานี่เป็นคันที่อะไรเนี่ย คันที่4แล้วบังลุยบังลุยนี่ตักผสมกันไปเลยฮะ วันนี้อากาศหนาว เมื่อวานนี้ยังร้อนอยู่เลย พอมาวันนี้โอ้โห หนาวหนาวจนหดหมดเลยครับ หนาวจริงๆครับเป็นยังไงบ้างครับที่อื่นหนาวบ้างไหม ของบุญรอดโอ้โหหนาวจริงๆครับ อ่ะบังลุยครับบังลุย วึบวึบวึบ อ่ะ นี่ถ้าเจอแดดออกดีๆสักหน่อยนะเดี๋ยวก็วิ่งคล่องง่ายกว่านี้อีก นี่มันมายากตรงนี้แหละนี่จงจะหมดแรงไม่หมดแรงตรงนี้แหละฮะ อ่ะ พอจากนั้นไปก็สบายเลยเห็นไหมสบายครับมีแค่ประมาณ5 เมตรนี่แหละที่ยากนี่เสียเตย ทนดูไม่ไหวเดินไปแล้วครับไปซ่อมทางก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่แน่อาจจะล้วงเอาออกแล้วก็เอาดินโคลนเข้าไปใส่นะ นี่เดินไปปุ๊บผมนึกว่าจะแต่งทาง แต่งทางจริงอยู่ แต่คือว่าเอาไอ้ตรงนั้นแหละที่มันเปียกๆเอาออกไปเลยเดี๋ยวค่อยเอาดินแห้งใส่ครับโอ้โห ฉลาดจริงๆเสียเต้ยนี่ ไม่ต้องไปคุยออกให้มันเสียเวลาเสียน้ำมัน ตักใส่หกล้อดัมไปเลยไอ้ตรงที่หนืดๆเมื่อกี้ครับประมาณ5 เมตรแค่นั้นแหละ นั่น ทีนี้จะไปไหนเสียทาง นี่แหละครับตรงนั้นมันแค่อ่อนๆนืดๆแค่นั้นเองเสียเต้ยเอาออกเลยนั่นกดดูครับแค่นั้นเองครับ หนืดประมาณ30 เซนได้ ยาวประมาณ5 เมตรได้เอาออกเลยเดี๋ยวจะมีดินโคลนอยู่ตรงกล้วยครับตรงหญ้ารกๆเนี่ยเอาไปปูใส่ ทีนี้แหละวิ่งได้สบายแน่นอน นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับพามาดูครับบ่ออีกบ่อครับ อุตส่าห์หวังดีไว้ว่าตากแดดไว้ให้แห้ง อุตส่าห์สุดท้ายฝนตกกระหน่ำนี่ปล่อยไว้3 วันก็เลยมาเอาเลยฮะเอาได้ครึ่งหนึ่งก่อนเดี๋ยวรอบหลังค่อยมาเอาอีกครึ่งแถบฝั่งนี้ฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ